รอแบบ ไอ้นี่มั้ง แบบเราเปิดไปด้วยแล้วก็ตายอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ที่นี่ว่ะ
ไม่ drop ไม่ drop
คือแหละ
ไปที่อื่น
ไม่ drop
ไม่ drop
ที่ไหนอ่ะ
ไม่เห็น
ไม่ drop
ไม่เห็นว่ะ
ไม่ drop
มันขึ้นเหมือนที่ต้นบอกเลยว่าไม่ drop อ่ะ
มันไม่ drop
มันขึ้นแปลกๆอ่ะ รีอะไรของมันอ่ะ
เฮ้ยอยู่นู้นอยู่นู้น
เฮ้ยอยู่ไปแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ที่เดิมที่เดิม
ทาทาเวียมเมลเทน
ที่เดิมที่เดิม
สตาร์ทรถแล้วไปเลยครับรออะไรล่ะ
ตัวเราด้วยเอ้ยปัด
เร็ว
โอ้ยเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ๆไป
เราไปที่หลังไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเราจะเป็นปิดท้าย
เฮ้ยเฮ้ยไปก่อนเลยเฮีย
โอ้
ไอ้
ไอ้เหี้ยอ้าวจะตาย
โอ้ อ๋อ ยัง
ตกลงว่าเสียงเพลงใคร
ไอ้อาร์มหลบหลบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ช่างไงเฮียรถสีภูเมชนคันเดียวที่เป็นรถสปอร์ตอะ
ชนกันทำไมไอ้เหี้ยเลือด
เออกูไม่เข้าใจ
ไอ้เหี้ยรถมันวาร์ปว่ะ
กูรถ
ไกลจังอะ
มีชุดซ่อมป่ะเพื่อน
ไม่มี
ไปไม่ทันแน่เอ้ยไปทันอยู่
แต่ช้า
อ่ะลง
ขโมยรถบอทไปกัน
มาใกล้มาใกล้มาใกล้
มวยรถบอด
ค่อยๆขี่
เรียกข้าว่าเอเลน
thank you
เขาเรียกผมว่าเอเรน
เฮ้ยเอ้าช่างมาเหรอช่างมาพอดีโอ้
อัดวิดีโอเสร็จแล้ว
ดีเร็ว
ไอ้เข้ามา8 นาที8 นาที
8 นาทีทันอยู่
กินข้าวดีกว่า
ดีเข้ามา
นี่ไอ้ซัด
อะไรของพี่แกวะ
มีอะไรกัน
ได้นะเว้ย
เฮ้ยไอ้ดิสตามน้องมาด้วยดิ
น้องนอนอยู่ได้เวลากินนมแล้ว กินนมนอน
ข้างหน้านี่ใคร
เฮ้ยกูถึงแล้วยังไง
เฮ้ยแก๊งเรามีแค่ชุดขาวไม่รู้ว่าใครที่เหลือไม่ใช่พวกเราถ้าไม่ใส่ชุดขาว
ต้องใส่ชุดขาวเท่านั้นไม่งั้นโดนเหมารวมนะ
ไอ้เฟนเอาไง
ซัดเลยซัดเลย
ไอ้ตัวลง
แล้วใครวะ เอาดิ อามใจเย็นอาม
นี่ซัดกันยัง
ยัง มันบอกรอ5 นาทีอะ
ไม่รอซัดก่อนเลย
ไม่มันต้องเผื่อมันเกิดนะเว้ยแต่มันเกิดทัน
เออมันเกิดมันซัดแล้วต่อเล่นไม่ซื่อนะ
ได้
เพราะว่า ถ้าเกิดมามันก็เล่นต่อได้เพราะเวลายังไม่หมด
ใช่
มึงมาแล้ว
แล้วกูชนไอ้อาร์มปัก
เต้นยั่วเต้นยั่ว
กูว่าแม่งเข็นลงน้ำแน่เลยเฮียรถเราอะแต่ละคัน
ไอ้ต้นเอาแล้วเหรอ
เออไม่เก็บไม่เก็บอย่าห้าวอย่าห้าว
เฮ้ยล็อกรถให้เรียบร้อย
ล็อกแล้ว
มันจะเข็นลงน้ำแน่เลยถ้าไอ้นี่อ่ะ
มันไม่เก็บวะมันไม่เก็บวะมันบอกไม่เก็บ
มันไม่เจ็บ
แล้วมาจอดอะไรกันตรงนี้วะ มาจอดนู่นอ่ะบนเขานู่นอ่ะ
ไปน้ำรอแล้วกัน มีเรื่องให้บอก
ไม่ทันแล้วถ้าเก็บไปจอดอ่ะ
ไม่ขาดใครอ่ะ
ไอ้นี่เนี่ย
ไอ้ดังอ่ะ
ดีกำลังเข้า
ไอ้ดังซ่อมรถอยู่
กำลังเอารถไป
มาแล้วมาแล้ว
เออ อย่ายืนนิ่งเนี่ยปาล์มเดี๋ยวมันก็โดนชกอ่ะ
ถามว่ารอเพื่อนผมรอเพื่อนมันได้ปะ
ไม่5 นาทีก็เอาเลยบอกเลย
5 นาทีไง
เอา5 นาทีก็เอาเลย
ไม่รอมาใช้
บอกรอนานแล้ว
รอนานไม่ได้มีธุระ
มันคิดจริงจังเป็นแนว
ไม่ต้องขับไปแล้ว
เฮ้ยซีเรียสโลเพ
นี่มัน
เราต้องไปโดด
ซีเรียส
มาถึงแล้ว
เลือกโอเค
อาร์ตมึงฝาแฝดอะไรกูอ่ะ
เออแต่กูไม่หัวชมพู
กูไม่มีหนวดอ่ะ
เฮ้ยมาเลยมายืน
เอาเลยเอาเลยเนี่ย
ไอ้ต้นมึงอย่าวิ่ง
ได้เวลาละ
เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อมมา3 คน
กูพร้อมละ
ค่อยๆเข้าใจเย็นๆเอาใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยใจเย็น0-0ปุ๊บเอาเลย ไอ้เฟนอย่าถือปืนหน่อย
เฮ้ยต้นส่งรูปอะไรมาในไลน์อ่ะ
เฮ้ยถือปืนเหรอระวังนะโดนแจ้งนะ
ส่งอะไรมากระจู
มันแคปแจ้งได้นะเว้ย
ไม่ทำท่าเฉย
ไอสัตว์มันเป็นท่าเต้น
เออ
เราแวง
ที่ไหนอะ
กูแค่บอกให้ระวัง
เป็นท่าเต้นท่าเต้นเมื่อกี้กูดูอยู่ตอนแรกนึกว่ามีปืนไม่มี
ลิ้นมาแล้วไง
มาแล้ว
5 นาที
อยู่โขดหินอ่ะ
หนึ่งโอ้
ใกล้วะใกล้อยู่ใกล้อยู่
มึงต้องขี่ลองเขามาเลย
6 7โหถ้ามีดีก็8 8 3
เอาเลยเนี่ย
ไปดิ
ไปซัดเลยเฟนไปซัด
เข้าดิ
ซัดดิเฟน
5 นาทีก็เอาเลย
เฮ้ยระวังเพื่อนมันชุดหลังจะมาอีกไหมฮะเดี๋ยวมันก็มาอีก
ก็เข้าไปก่อนดิชุดนึงอ่ะ
รถไม่มี
เอ้าเข้ารถเฉย
เข้าเลยเข้าเลย
ปล่อยมันนี่มันไม่กล้า
อันนี้ยืนคุมไปดิ
อ้าวไม่มาก็นี่นะหมดเวลานะ
ไม่มาซัดเลย
โอ้มึง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยกมือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่นับไม่นับไม่นับ
มันพูดอะไรมันพูดอะไร
ห้าแล้วห้าแล้ว
ซัดเลยซัดเลย
ห้าแล้วเอาเลยเอาดิ
เอาเลย
หนีเฉย
หนีสันหนี
บันหนีบันหนีเรียก
เฮ้ยพี่ยาย่าอยู่ไหมคะ
โอ้ไม่กล้า
ไม่เดี๋ยวมันมาเอาท้ายๆเชื่อดิถ้ามันขี่อย่างเงี้ย
เออมันจะมาด้านท้าย
จะชนเราไปเนี่ย
กูอยากเปิดแล้ว
อ่ะถ้าไม่เอาไม่เอาแล้วก็รอยืนเก็บถ้าจะไม่เอาก็
ถ้าเพื่อนกูโดนเปิดกูสวนเลย
เฮ้ยขับรถมากันไอ้ดอกคันหนึ่งนี่
ไม่ใช่รถ
เอารถมากัน airdrop คันหนึ่ง
ปัดรถมึงอะ
แครอทเนี่ย
ให้หันมานี่ดิมันมายืนเหี้ยมายืนเหี้ยไกลนะ
มากันแล้วกดล็อกรถด้วยนะ
มายืนข้างหน้ามันเลยเนี่ยมานี่เลย
เออ
กันยังไงวะ
กูรอแนวหลังแล้วกัน
มายืนข้างหน้ามันเลย
เนี่ยมากันตรงไอ้อาร์มอ่ะมาจอดตรงไอ้อาร์มอ่ะ
เฮ้ยดูรถด้วย
ถอยถอยชนถอย
ขับมาอีกขับมาอีก
เออพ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 อ
เฮ้ย เหี้ย
พอพอ
พวกมันอยู่กูคันนึง
เอามาเป็นบังเกอร์เฉย
ล็อกด้วย
กันรถพุ่ง
มา
พวกมันอยู่กูคันนึง
สักพักแม่งชนรถพุ่งเองไอ้สัตว์
เอ็นเมื่อไหร่จะมาเอเลน
กล้องอยู่ไหน
รอพลังจากนายอยู่นะไททัน
ไอ้กล้องรีบมา
ไททัน
มันมีคนขับไปหาพวกมึงด้วยเนี่ย
ดิ
เนี่ย
รีบมายัง
airdrop ไม่มีกูไม่เห็น airdrop ใน map
ไม่มีใน map
ไม่ที่เดิมอ่ะดิ
ที่เดิมที่ลงริมเลไม่ใช่ในเขาในเขาอ่ะ
บอกพิกัดมา
ในเขาอ่ะในเขาอ่ะจำได้
ในเขา401อ่ะ
ทาเวียมเมาเทนที่อะไรอ่ะ
ที่เรามากันอ่ะที่มึงมันติดในรถอ่ะ
ทาเวียมเมาเทน
มึงล่วงจมน้ำอ่ะ
อยู่ตรงสามแยกเลยปะ
เออที่เดิมเลยตรงที่มันจมน้ำอ่ะจำได้ที่มันติดในรถอ่ะ
จำได้แค่สามแยก401
ไอ้รถแดงใครอ่ะ
ไอ้นี่ไงไอ้กล้อง
ไอ้ดังเหรอ
กล้องมึงเหรอ
เฮ้ยปี๊ดนะ
ไอ้ดังมา
มาเด้มึงรอเพื่อนกูก็รอเพื่อน
มันมีคนมาคันนึงเห็นปะข้างบนอ่ะ
ไอ้ดิ
เอ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วหัวขาวมา
หัวขาวนี่หัวขาวใส่หมวกมาเลยเฮ้ยมันจะยืนไกลกันดิวะประจันหน้าเลยดิ
เฮ้ยช่าง
เปิดเองไอ้เหี้ย
ไม่ไปเอาช่างไปมันต้องมีไปเอาช่างเอาเลยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เหี้ยกู
เอาดิไล่เลย
เหี้ยไม่กล้าไอ้สัตว์ทุดสุดอะ
เอาเลยเอา
มาดิมาดิ
มา
เฮ้ยระวังช่างมันจะรอรอบสองไอ้เหี้ย
เปิดก่อนเลยเดี๋ยวตาม
เอาดิกูรอดักช่าง
เฮ้ยมึงเอารถไปบังเลยเฮียทางเข้าอ่ะ
ไอ้ดิสกำลังมาใช่ไหม
ได้
ไปชน
กูเอารถ
บังเลย
ไปบังเอง
บังเลยบังเลย
ใครวะ
หนีแล้ว
ไอ้เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ขับชนไหมอะนะ
เฮ้ยลงว่ะลงว่ะพอไอ้กล้องยา
ไอ้กล้องพอไอ้เหี้ยมา
กล้องพอ
เฮ้ยมีคนมาอีกแล้ว
ไอ้ดิสอ๋อ
ยังอีกไกลอีกไกล
ไม่ใช่ใครเนี่ย
1.7 ไมล์
เฮีย
คนในเซิร์ฟอ่ะ16คนในเซิร์ฟ
โอ้ยเหี้ยมาไหนกันอ่ะ
เฮ้ยมึงเอาเลยเหี้ยไม่รอไอ้สัส
เอาดิเอาดิรออะไรอ่ะ
เอาเลย
ดิอ่ะ
ให้มันเข้ามาเรื่อย
เฮียคนมั่ว งานมั่ว
ไอ้สัตว์
เฮ้ยกูโดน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 
เฮ้ยเอาให้เพื่อนต่อยกู
ไอ้เหี้ยตัวมัน warp อีกแยะ
เฮ้ยไอ้โชดไอ้เฮีย
กดผิดไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูโดนเฮ้ยกูโดนเพื่อนตรงนี้
เอาดิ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 ไอ้สัตว์ไม่ไหว
ก็เอากล้อง
เฮ้ยอย่าต่อยกูต่อยเองกูต่อยเองติดบังแล้วติดบังแล้วต่อยกูต่อยเองต่อยเอง
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยกูโดนลุมอ่ะเพื่อนเพื่อนเห็นเปล่า
เอาดิไอ้เชี่ยเสกไอ้สัตว์
เฮ้ยกูติดบั๊กแล้วไอ้อ้ำ
ไหลเลือดไหล
อ้ำลง
ไหลเลือดไหลเลือดไหลดังดังเอาเลยเอาดัง
เฮ้ยเลือดไหลเดี๋ยวดู
เฮ้ยกูติดบั๊กกูติดบั๊กแล้วติดบั๊กแล้วได้
ไอ้เสกไอ้เสกจะล่วงแล้ว
ได้กูติดบั๊ก
เฮ้ย
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงคนนึงแล้ว
เฮ้ยอยู่กับกูคนหนึ่งใกล้จะล่วงแล้วกูติดบั๊กแล้ว
ไอ้เชี่ยเสกไอ้สัตว์
กูติดบั๊กแล้ว
นี่
ต่อยต่อยต่อยล่วงล่วงไอ้สัส ล่วง
เฮ้ยบนรถระวังคันคนหนึ่งนะ
เออล่วงล่วงไอ้เหี้ย
หมดยังหมดยังหมดยัง
เฮ้ย
เหลือกี่คนเหลือกี่คน
เหลือช่างเหลือช่าง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เหลือช่าง
กูจะตายกูจะตาย
เออเรียบร้อย
เหลือช่าง
หมดยัง
เหลือช่าง
เอาใครเป็นไรอ่ะ
เหลือช่าง
โดนลุม
ใช่เหรอ
เออสามตัว
แม่ง
มันจะเอา
ช่างว่าไงช่าง
ช่วยอยู่กูเห็นไอ้อาร์มกูเลยวิ่งไปช่วยอยู่
เอาด้วยปะเนี่ยเออแน่ใจนะ
เป็นเก็บเหรอ
เออ
โห
กูเจ็บมาก
โอ้แล้วมาตั้งไกลนะเนี่ย
โอ้จะตายแล้ว
ไปแอบข้างหลังหน่อย
ไปดูคนเนี่ย
แม่งหวาป่ะต่อย
เออเน็ต
ตายดิโอ้เหลือต่อยนึงเนี่ย
ไปต่อยเพื่อนตัวเองไอ้เหี้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่
รอ10 วิรอ10 วิรอไอ้ผู้เนี่ยหายไปเฟน
รอ
ผู้เนี่ยหาย
เอออย่าเลยช่าง
ไปเบิกรถดิเดี๋ยวพาไปส่งโรงพยาบาล
ไม่มี
ช่างใจเย็นช่าง
ไม่มี
เฮ้ยใครเผารถ
ไม่มีรถแล้ว
เนี่ยรถมึงอ่ะ
เออเดี๋ยวไอ้นี่ไง
แล้วชนโดนเผา
เดี๋ยวรอก่อนรอให้จบก่อนเอา
เอาไอ้อาร์มไปไหน
ไม่มีให้เก็บวะ
เอา
มาคุยกับกูเล่นอยู่
ไม่มึงรอไอ้นี่ก่อนรอน้ำพุหมดก่อน
อ๋อ
กูก็ว่าช่างอุ้มมึงลงน้ำทำไม
เฮ้ยมันจะทำฟอร์มมาเก็บมาเลยไอ้สัตว์
ไม่เก็บไอ้เหี้ย
โอ้โหใจแป๋วเลย
ไอ้เหี้ยกูติดบั๊กไปสองตัว
มันมี
บัก
อ๋อมี4 ตัวโอ้ยมี5 ตัวแล้ว
ต่อยหยงชุนอ่ะกูกำลังจะตายนะกูกำลังจะตาย
2 3
ใครมียามั้งวะ
4 5
เฮ้ยใช้ไม่ได้ไม่เอา
ไม่มี
ใช้
กูกำลังจะตาย
เฟนเก็บ
เก็บไปเก็บไป
ต้น
เก็บอยู่เก็บ
กูกำลังจะตาย
ต้นตายเลยปะล่ะ
แบกกูไม่ได้แบกกูมันอย่าตายดิตายเองดีกว่า
เออได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
หนึ่ง F10
เออกลับเลยกลับเลย
งั้นกูเอายามไป
เฮ้ยไม่ต้องจะเกิดแล้ว
มึงไปอุ้มมา
เฮ้ยขับรถให้กูหน่อยขับรถให้กูหน่อย
ได้
มึงเอารถมาปะล่ะ
กูจะตายกูจะตาย
อุ้มไว้ก่อนอุ้มไว้ก่อน
ไปอุ้มมา
อุ้มไว้ก่อนมันเกิด
กูจะตายแล้ว
เฮ้ยกูต่อยล่วงกูต่อยล่วงไปสองตัวเลยวะ
อีกนิดเดียว
ไปเกิดตรงรถมึงหรือว่าอะไร
ตายยังให้
ไม่มันก็เดินไป
อุ้มกูไปเลยอุ้มกูขับรถไปเลย
แล้วค่อยไป
อยากลงน้ำเปล่าอยากเล่นน้ำเปล่า
อุ้มไปเลย
กด E ไม่ยอมรับเอา
เออมา
กดดีกดดีกดดีอยากไปฝั่งคนขับเออ
อ๋อไม่ได้อยู่ข้างกูเลยไอ้สัตว์อยู่ตรงนี้
กดดีกดดีไปฝั่งคนขับเออ
เฟนอยู่ข้างกู
โอ้ย
โหลอยากเล่นน้ำ
ข้างบนปะล่ะ
อยู่บน
ไอ้ดังไปเลยมึงแม่งช่วยกูอ่ะเอเลน
ทำไมมึงให้กูเอาไปโรงพยาบาลเนี่ย
เอาไม่เอา
จะตายไง
เปล่ากูเลือดครึ่งหลอด
อ๋อ
ใครไม่ได้
เข้ามาเอารถก็ได้กัน
โอ้ขนาดรอให้มันมาจนครบแล้วเนี่ย
ยังอ่อนนะไอ้เหี้ย
อดิตมาทันยังเมื่อกี้
เนี่ยกูมาถึงแล้วเนี่ย
มาทำไรเนี่ย
จบแล้ว
จบแล้วอดิต
จบแล้ว
โอเคเดี๋ยวรถมันไป
ไม่ต้องไปอุ้มไม่ต้องไปอุ้มไม่ต้องไปอุ้มพวกมันนะไอ้เหี้ยพอ
ไม่ต้องอุ้มนะปล่อยมันไปนะ
ปล่อยแม่งไปเดี๋ยวกูพาเพื่อนกูไปเกิดโรงพยาบาลก่อน
เดี๋ยวผิดทางเปล่าวะหรือถูกทาง
ถูก
ทำไมมีรถหรูกันจังอะ
ไอ้เหี้ยสามตัว
ไอ้นี่ใครอ่ะ
ไม่แล้วเราขี่ไปทางไหนวะเนี่ยกูขี่เลยละเฮ้ยกูขี่เลยไอ้ต้นเราขี่เลยทาง
ใช่เหรอ
เออ
โยดไอ้เหี้ย
มาอยู่แม่งผิดเส้น
มึงว้าไป
เฮ้ยอุ้ย
กูขับปกติเพื่อน
อย่าตายนะไอ้เหี้ย
จอดรถแล้วมึงก็
ไม่ปกตินะเว้ยที่กูเห็นอะ
ประตูกูหลุดเลยอะ
อามเกิด
รถใครอ่ะเฮ้ยทำไมปาล์ม
นาทีเนี่ย
ชน
เอาไอ้ต้น
เอาแล้วมึงขับลงน้ำไอ้เหี้ยกูตายนะเนี่ยกูตาย
ขับดีๆขับดี
ชนลงรถเปล่าชน
เดี๋ยวเกิดไม่ได้ไอ้เหี้ย
เป็น
เกิดได้ไม่เป็นไร
อ่ะแล้วมึงขับยังไงของมึงวะเนี่ย
แล้วไม่เกี่ยวกับกูเลยเหี้ย
มึงสะบัดตูดไปชนกู
เฮ้ยรับกูไปด้วยกูกำลังจะตายแล้ว
ชนมึงจะอยู่ตรงนั้นนานปะ
เหี้ยเอ้ย
รถติดเขา
ไอ้ดัง
ไอ้ก็ไอ้ดิสไปด้วยดิสไปด้วย
มึงกับกูคอมโบกันอะเอเลนช่วยกูอะ
ซ่อมรถแป๊บนึง
รถ
กูกับไอ้อาร์มมาคอมโบกันนะเหี้ยกูต่อยติดบั๊กไอ้อาร์มมาเคาะกูด้วยเหี้ย
ไปโรงพยาบาล
ชนเป็นไรอะ
ไอ้เหี้ยแม่งเข้ากูก่อนเลยสามตัวไอ้สัส
กูกำลังจะตายอีกปิ่มๆเนี่ยกำลังจะตายแล้ว
ไอ้ชนรถติดซอกเขาอ่ะ
ไม่ไอชนซ่อมรถอยู่
โอ้โหนึกว่า
มีหมอว่าไม่มีหมอไอ้วิน
ก็มันโดนไล่ออกแล้ว
10 วิ10 วิ
10 วิอ่ะ
โหคนตั้ง17 คนเดี๋ยวนี้แม่งมีเรียกพวกมาเว้ยเหี้ย
พอดีเลยเอ้ยไม่ใช่หมอไม่ใช่หมอ
ไม่ไอ้เหี้ยคราวหน้าบอก5 นาทีเหี้ยเอาแม่งก่อนเลย
คราวหน้าไม่ต้องรอหรอกรอไปก็เดี๋ยวก็จะแพ้เอาไอ้เหี้ย
เลยขอ5 นาทีได้เปล่ารอเพื่อนมัน
มันมีรถหรู
ไม่รอ
นั่นเกินไปตั้งเยอะเมื่อกี้
แล้วสักพักบอกว่าเอ้ยรอเพื่อนผมหน่อยได้ไหมอ่ะนิดนึง
ไม่รอไอ้เหี้ย
ต้นจะชนนะ
ก็เมื่อกี้ก็มาแล้วไงก็เลยเอาเลยไง
ไม่
มันมีเหมือน
ขนาดพวกเรายังมาไม่ถึงเราก็ต้องเอา
เหมือนมันมีรถบอทเลยแต่ว่ามันล็อกเข้าไม่ได้รถสวยๆอ่ะ
กูตีโดนไป2 ตัว
เช็คอินก่อน <laughs> เด็กน้อย
ไม่ตาย
เบบี
กูมาเก็บกวาดยังไง
เดี๋ยวดิ
เก็บกวาดพวกตัวเองกลับบ้าน
โคตรไกลไอ้เหี้ยมึงอยู่ตรงไหน
มึงมาแบกเพื่อน
อยู่ในโขดหินอ่ะ
แป๊บนึง
เออ
ชนเลย
และมึงบอกรายละเอียดไม่ชัด เพราะว่ามันหายากในเขา
นี่แหละวิธีบอกแล้วทีหลังไอ้นี่คือ
เขื่อนไงกูก็บอกว่าชื่อเมาส์เหี้ยอะไร
ครับผมขอบคุณสำหรับการรับชม